ขอต้อนรับเข้าสู่ LAZLO และขอต้อนรับเข้าสู่ Anime X Tower นะฮะ จะให้อธิบายยังไงดีเกมนี้ก็อารมณ์แบบว่า Obby นะครับ แล้วก็จะเป็น Obby แบบกวนคนอื่นไปด้วยนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะเป็นกวนคนอื่นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะ กดไลค์เพื่อที่จะได้อันนี้ ขอดูหน่อยดิ อยู่สูงป่ะ เอ้ยไม่สูงมาก นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะ อย่างเช่นโกคูเนี่ยมีพลังเคลื่อนย้ายนะฮะ เราก็กดไปหาคนนี้อาเพนไกลเกินไป นี่ปุ๊บเห็นปะผมวาร์ปมาละ โหดปะแต่เบจิต้ามันมีพลังบินได้นะท่านผู้ชม โคตรขี้โกงนะฮะเอ้ย go back ว่ะ go back ได้ป่ะ go back สิบ Robux โอ้ยแล้วก็มีคาชิโมะตรงนั้นแล้วก็ผมจะพูดว่าไงดีก็คือพลังแหละครับท่านผู้ชมเออเบอร์พลังนะครับนี่พลังแต่ละตัวอย่างเช่นลูฟี่เนี่ยจะไม่เหมือนโกคูนะครับลูฟี่จะอะไรวะใช้ rocket ได้ใช่ไหมแล้วก็กด F เนี่ยมันจะอันนี้ได้ นี่ไงท่านผู้ชมโดดสูงได้นะเห็นปะดีนะฮะตัวนี้ดีนี่เห็นปะ เรียบร้อยผมก็ปลดล็อกคาชิโมะแล้วนะแต่ว่าผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผมมีชนะไปสิบห้ารอบนะฮะกด F กด F เพื่อจะทำให้ตัวบวมแล้วก็กระโดดสูงขึ้นนะท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีแบบว่าตัวละครที่แบบกวนคนอื่นได้อย่างเช่นเพนอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนี่ไงออกจาก safe zone แล้วท่านผู้ชม นี่ลูฟงลูฟี่โอ้ระเบิดเอ้ยมันระเบิดใส่คนอื่นนี่ไง นี่ไงเรียบร้อยล่วงเลยดีน้องเห็นปะมันจะแกล้งคนได้อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันระเบิดใส่ผมแน่นอนเลยวะ ตรงนี้ก่อน โอ้ยยาว <laughs> ก็มันมีตัวอื่นนะฮะตามแบบว่าให้ปลดล็อกอะไรอย่างงี้นะฮะนี่อย่างเช่นไอ้ตัวนี้ที่แบบเขียนว่า obby เนี่ยฮะท่านผู้ชมตัวไหนที่มันเขียนว่า obby เนี่ยสามารถปลดล็อกตาม obby ได้เลยนะครับแต่อย่างแรกเลยนะฮะผมจะใช้ตัวที่สามารถไปง่ายที่สุดนะฮะมีคาชิโมะเราก็เล่นคาชิโมะนะฮะที่ผมปลดล็อกไปจะ boost speed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นไง เราลง shadow อะไรวะน้องนี่เดี๋ยวพี่โชว์ไอ้น้อง เฮ้ยมันแอมอะตอมิกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคนอื่นตายเลยเออรอคาชิโมะเปิด ulti อีกรอบนะฮะเฮ้ยมันมีกรน่ะกรมันดึงได้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูดิ <laughs> กระตุกกระตุกกระตุกอ่ะอืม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 โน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 โอ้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  โอ้โหเป็นไงโหดปะ ตึงฮะตึง แล้วเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดึงได้เดี๋ยวขนาดนี้เลย มันดึงไกลจังวะคาชิโมะคงไม่เหมาะกับผมอีกต่อไปแล้วนะมันเกรียนเกินไปแล้วไอ้นั่นอ่ะและอีกตัวนะผมแนะนำให้เติม game pass วี ไอ พี นะตัวสกาโมโต้นะตัวนี้แก้ได้ดีเลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หัวดอหัวดออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสกาโมโต้สกาโมโต้ transform เฮ้ยหลบก่อนเลยยิงนิ่งมองหน้า ล่วงไป <laughs> สกาโมโต้ <laughs> ว้าวโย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  โดนกูเล่นแน่ อะไรมันวะไอ้นี่ไอซีตัวนี้ ตรงนี้ไปได้อู้ no ที่เป่ง <laughs> ก่อนก่อนแล้ว ก่อนแล้วเป็นร่างสัตว์สาบานด้วยนะท่านผู้ชมอุ้ยไอ้นี่ โอ้ย ตัวบวมโชว์เลย ใจเย็นพี่เราเป็นพวกเดียวกันโย่เฮ้ยโจโลโน่ <laughs> โจโลโน่ มาเฟียจริงเปล่าโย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 อ้าวอุ้ยเรายังรอดอยู่ ดอทดอทดอทไว้ก่อน <laughs> เปิดดอทไว้ก่อนนะน้อง เอ้ยเอ้ยอ่าโอ้ยอย่างนี้ก็ดีดีเดวิดนะท่านผู้ชม เดวิดเวลามันเปิดซันเดวิสตานะมันจะแบบว่าทำให้คนอื่นชานะฮะ โอ้ยกด F ไม่ได้ เชเชเชเขาเป็นเทพ obby ว่ะท่านผู้ชม <laughs> เหมือนมันกำลังตามตูดมาไปแล้ว ไปดีกว่าโว้ย อืมอืม เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันมานะท่านผู้ชมโดนมา โดนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมันเปลี่ยนก่อนจะโดดจะดึงเหรอยิงเลย โอเคตรงนี้อุ้ยชาโด ยิงไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว go back เลย นี่ไงมีเปล่าสิบ Robux อะน้อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลดล็อกก็คืออืมขี้เกียจเล่นโชว์นะตรงนี้ผมไม่เล่นไม่ไม่เล่นฮะตรงนี้จะปลดล็อกเป็นตัวบาโทโลมิโอนะฮะก็คือตัวที่มันใช้ผล barrier ท่านผู้ชม ability มันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยนอกจากแบบว่าการแบบกันคนนะเฉยๆนะท่านผู้ชมจริงๆนะแบบว่ากด F อะแค่เนี้ยเออมันกันคนเฉยๆเว้ยท่านผู้ชมแล้วตรงนี้จะเป็นวัด เฮ้ยตลกกว่าวะฮะ ไอสอง นี่ไง ดอกไม้นี่ดอกไม้ยิงเลยดอกไม้ยิงเลย โคตรน่าเกลียดอะอารมณ์แบบว่าเอากล้องแบบหมุนไปข้างนอกแล้วก็ดูดมาแล้วดูดเข้าด้วยนะ <laughs> เกมทำได้ไงตรงนี้ผมใช้กาฮาระในการนี้ได้นะท่านผู้ชม ประมาณนี้ แล้วผมก็จะมาตรงนี้ มันเป็นชาโดแทนแล้วว่ะจังหวะนั้นอะ เอ้ยมันจะว้ามาหาปะเนี่ย ใจเย็นนะพี่ โอ้ตรงนี้ มันข้ามด่านได้ไกลนะตรงนี้ตรงนี้เราปรับเป็นซากาโมโตะนะ โอเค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 มันก็ลองมองหาเหยื่ออยู่ประมาณตอนนั้นอะ เวลาไอ้ปุ่มเขียวตรงไหนมีปุ่มเขียวก็คือมันมีจุดแกล้งคนนะฮะนี่ปุ๊บเห็นปะสะพานจะหายตรงนี้จะเป็นปลดล็อกตัวละครอ่า อะไรนะมันชื่ออะไรนะมาจากเรื่องอายาโนะโคจิเอ่อทุยไม่ใช่นะฮะเห็นปะแต่ว่า skill มันไม่ค่อยเท่นะมันแบบเอาไว้ act มากกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะทุกตัวเลยแต่อย่างแรกเลยโอ้มีโกคูว่ะเฮ้ย เอาว่ะเดี๋ยวนี้ ผมสามารถแกล้งโกคูยังไงได้เนี่ยนี่ไงแกล้งโกคูจริงนะพี่ผมหยอกหยอกเล่นเฉยๆพี่มันหลบได้ใช่ไหมไอโกคูอันเนี้ย Ultra Instinct ท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย โอ้ยมีนี้ด้วย นี่ไง <laughs> เขาเรียกว่า return to the zero นะ นี่ return to the Robux เลย เอ้ย win แรกว่ะท่านผู้ชม นี่เป็นไง ผมมาถึงนะ win แรกนะฮะ อันนี้ก็จะแบบว่าเอาลงแบบมันคือ win แรกของนายนะ ตรงนี้ก็มีที่แกล้งคน ตรงนี้ผมบอกอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะมีแค่ win แรกเหรอ ไม่มีสอง win แล้วเหรอ คือจำได้ผมเข้ามาก่อนนะนี่มันมีสอง win ไว้นะท่านผู้ชม จุดสูงสุดแล้วเหรอด่านน้อยไปหน่อยนะ มีดีโอเลยนะท่านผู้ชม ผมสามารถกลับไปแกล้งได้ อันนี้คุณๆนั่นน่ะ ยิง ยิง โอ้ชิต เอ้าลวง <laughs> สาวโอโดอุ้ยคาชิโมะนะท่านผู้ชม ชื่อคุณๆนะเรา เราเปลี่ยนตัวอื่นไปกินได้นะท่านผู้ชมเอ่อตัวอะไรเกียนดีวะรอบนี้ก่อนไหม ถ้าเราหลบโกคูอะท่านผู้ชม มันจะวาร์ปมาได้ปะ เฮ้ย นี่เองรอดไปนะ ตามตูดไปเลยจังหวะนี้ให้เราตรงไหน ตรงไหนเพื่อน เอาวะกะฮาระเอาวะอุ้ยเอาวะเฮ้ย เอาวะเฮ้ย เอาวะ เอาวะเฮ้ย เฮ้ยขอบคุณ ก็คือต้องใช้กาฮาระในการสร้างสะพานแล้วก็ข้ามไปแหละท่านผู้ชม ใช่เพื่อ
Yes, sir.
win แรกนะ ขอบคุณมากเพื่อนที่สร้างสะพานให้ฉัน แล้วก็ตรงนี้นะคะใครที่มีไอเซนเนี่ยท่านผู้ชม ผมแนะนำนะ เอาลมแบบว่าคือไอเซนอ่ะมันมี skill F ไว้ท่านผู้ชม มาวางมันจะวางร่างเงา แล้วแบบกดชนะปุ๊บอย่างงี้ แล้วกด F อีกที ปุ๊บมันจะกลับมาร่างเงาตัวเองนะฮะ แต่ว่าเกมมันก็แบบไม่ได้แบบได้ win ตลอดนะฮะแบบเกมมันก็ต้องรอ cooldown นะฮะแบบกันโปรบินมาเก็บเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะโอเค นี่คือ win แรกนะฮะนี่ win แรกนะฮะปรับ obby ใหม่นะฮะเดี๋ยวมันจะมีใครขึ้นอยู่มาสูงสุดปะนี่คือไอเซนนะมันมีอีกท่าหนึ่งเป็นท่าคลิกของไอเซนนะท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวบินได้ด้วยเออมีเพนช่วยดึงกันด้วยเหรอ อืมน่าสนใจเดี๋ยวผมวางร่างเงาตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็ลงไปแกล้งพวกมันนะฮะนายเราได้ข่าวว่านายใช้คาถาไม้ได้ เราขอดูไม้ของนายได้ไหมไม้นายแข็งวะ <laughs> ไม้นายแข็งหรือเปล่าไอ้โรฟี่วะ มันไม่ร่วงวะท่านผู้ชม โย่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  นี่ไงกลับมาที่เดิมแล้วไอเซนก็วางร่างเงานี้คือมันตัวมันขี้โกงอ่ะเออมันกลับมาได้แค่วางร่างเงาแล้วก็ไปเกรียนคนอื่นอ่ะเฮ้ยมันมีกรไหมท่านผู้ชมยังไง กรกับ เดวิดโกคู ยังไง เอาเปิดอันต้าอีสติงตึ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 ง แล้วมันเบจิต้าลอยขึ้นมา วางร่างเอาไว้ตรงนี้แล้วก็รอแบบเบจิต้าที่กำลังจะมาเก็บ win นะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยเอาเบจิต้าหายไปไหนวะบางตัวที่ปลดล็อกด้วย win นะท่านผู้ชมขึ้นหนึ่ง win ก็ปลดล็อกนะฮะ win นี่เวลาปลดล็อกตัวละครนี่เราจะไม่เสียเดกูยี่สิบ win นะฮะ one for all ยี่สิบ smash อันนี้อยากลองใช้เหมือนกันนะท่านผู้ชมคาชิโมะมาละเราลองทำเป็น เอ เอฟ เค เฮ้ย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 มาแล้วว่ะเขาเพิ่ม speed ของตัวเองมานะท่านผู้ชม ชุบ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 ยังไง No คาเจโมะล่วงแล้ว เบจิต้า นี่ไงล่วงไปผมว่ามันน่าจะรอใช้นะแต่มันกำลัง cooldown อยู่ตรงนี้ มัน warp ตามตูดผมเรื่อยๆมันชื่ออะไรนะ มุงกูล <laughs> มังมุงกูล ชื่อเท่อย่างมาน้องมุงกูล ไม่ไงล่วงไปมันไม่ล่วงไปวะ เฮ้ย มันกลับไม่ได้ F F กลับ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวผมกด F กลับ F
Yes, sir.
นี่ไงกลับมาเลยคือมันแอคอะแอคสมาร์ทการ์ดโก้ท่านผู้ชมดูดิไอ้มุงกูลเนี่ย อืม ผมว่าเอ๊ะ ผมว่าผมรอเล่นเอ้ยเดี๋ยว เอ้า พามันมาชนะอีกกดมันพร้อมพอดีเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ผมจะลองเล่นอันนี้ดูนะตัวไหนที่ปลดล็อก obby ตัวแรกนี่ไซตามะนะท่านผู้ชมไม่มีอะไรเลยคือมันท่า F แล้วมันก็ผลักแค่นั้นแหละท่านผู้ชมมาป่ะ เย้ เดี๋ยวมันว่ามาแน่เลยนะท่านผู้ชมเชื่อผมป่ะ แล้วก็โดดลงไปต่อยมันนะ นี่ไง warp มาทำไมนึกว่าจะ warp มาหาตูอ้าวอ้าวอ้าวโดนอายโนโคจิเออนี่เอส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  ที่เป่งแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้องระวังนะนี่เห็นไหม เอ้ยผมไม่โดนนี่หว่าโดน damage เศษ damage นิดหน่อยนะไม่เป็นไร อ๋อ เรายังล่วงมาอีกฟูจิโทระนะฮะกาวิตี้นะครับผม เป็นไงโหดปะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะโหดนะฮะยังกับโฆษณากดไกลได้ปะ อืมจะเบ่งแล้วมันมองผมละ ใจเย็นนะไอ้ล้อเล่น <laughs> ใจเย็นนะไอ้ ล้อเล่นเฉยๆแล้วก็กรนะกรนี่จะปลดล็อกด้วยตังนะท่านผู้ชมนะ นี่ไง <laughs> กรนี่ปลดล็อกด้วยตังดีนะฮะมันมีท่าสัตว์สาบานนะแต่สัตว์สาบานนี่จะอยู่นานมากเลย ผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้นะฮะ เยอะ อายโนโคจินี่ตัวไม่เท่นะฮะมันหลบกับต่อยได้อย่างเดียวนะท่านผู้ชม รอผู้โชคดีผ่านทางมานะฮะ ฮัลโหล อืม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 ลวงไหมเออลวงแล้วก็ F ก็ดอสนะฮะก็คือหลบนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อายโนโคจิแล้วก็ตัวนี้นะยามาโตะนะครับผมจะอารมณ์แบบว่า โจมตีใครไม่ได้นอกจากแบบยืดไม้ขึ้นไปนะ สูงได้เท่าที่สูงนะครับผมก็มันก็สูงอยู่นะแต่มันก็สูงไม่สูงขนาดนั้น เดี๋ยวเห็นไหม สูงแต่ก็ไม่สูงขนาดนั้น ก็เอาไว้เล่น obby แบบอืมไวๆนะครับโอ้โห ดึงไกลมากเลยนะครับผม ลวงแล้วก็จะเป็นท่า F นะเฮ้ยเดวิดมันเปิด slow แล้วก็ก่อนจะมีอีกท่านะจะเป็นท่า F นะฮะ จะดูเลย แล้วก็รอคนมาใกล้ๆนะฮะไกลเกินไปนะไหนวะไอเดวิดใช่ไหมเมื่อกี้รอมันขึ้นมาก่อนผมยังยาวนะท่านผู้ชม <laughs> รอมันโผล่มาแถวนี้ก่อนเดวิดอะ นี่ไง ต่อย เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ผมหลบได้ผมเป็นสัตว์สาบานอยู่มึงโดนกูเล่นแน่คีราโยชิคางิ นี่ไง ไปลงไปข้างล่างไปเห็นปะมันจะหลบได้นะเว้ยก่อนนะเก่งนะตัวมันเก่งมากเลยอ่ะ <laughs> มองหน้าเอ้ยเบจิต้าแล้วเดี๋ยวมันบินขึ้นมาเดี๋ยวผมจะต่อยมันนะท่านผู้ชม โห อืมว้ายกระดำเลย <laughs> ดำ โอเคดอกกรก็จะมีประมาณนี้ฮะโจโฮโล win นะสามสิบห้า win ไม่ได้นะครับผมเซตามะไปแล้วโจโรโน่ยี่สิบห้า win ไม่มีนะครับอ้าวโทโดนะฮะอ่า วี พี นะตัวนี้ วี พี นะครับผมเอาลงแบบว่ากระโดดออกมาแล้วก็สลับนะฮะปุ๊บประมาณนี้อ่าไอ้มังกรหายไปไหนมังกูลข้างบนน่ะมีไหมพี่สักคนนึงนี่ไงไอ้นี่ เลยสลับที่ว่ะเรามาอยู่ข้างนี้ข้างบนแทนมันนะฮะเป็นไงเท่ตัวเท่มากเลยนะ เพื่อนเพื่อน เย้เก่งมากเก่งมาก เฮ้ยโอ้เสียดายมันมีบินมานะผู้ชม เออนะว้ายโน ไม่ใช่อีกตัวนี่หว่าเป็นอีดันโตริยูจิตรงนั้นไปใกล้ๆพี่ก็ดึงเองได้ละ เอ้ย ดึงไม่ได้ว่ะโอ้โหเสียดายอ่ะ มันหลบโอ้โหหลบพี่เย้เย้เย้ เย้ ลูกนี่ไงลูกพี่นะลูกเทพนะมันบินแล้วก็บีดาวได้ด้วยนะไอ้โบลี่เนี่ย อืมกูมาแล้วเพื่อนฮัลโหลคิดถึงกูเปล่า we can talk เนาะ เพื่อนมาก่อนเฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียวยา bro เฮ้ยแต่ยังไม่ได้บีดดาวใช่ไหมเดี๋ยวลองบีดดาวนะเจอใครเดี๋ยวลองบีดดาวสักหน่อยนะนี่ไงตัวนี้ เฮ้ยมันก็ไวเกินคือคนบีดดาวมันต้องใกล้ๆหน่อยนะท่านผู้ชม
終わりだ虫けらが殺してやる。
นี่ แค่นี้เลยเว้ยท่านผู้ชมโบลี่อ่ะมี cutscene แล้วก็บินได้นะฮะ อ๋อ แต่มันจะบินยากหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โอ้สีแดงโอ้ตายโอ้ bro โกโจโกโซนะฮะพันห้าในการปลดล็อกนะฮะโอเคอารมณ์แบบว่าเอาทำอะไรได้บ้างนะ อ๋อดึงคนมาแล้วก็เตะอ๋อแล้วก็ skill F เป็นแดงนะระเบิดประมาณนี้นะฮะ skill เกียร์นะโกโจเกียร์มากเลยตัวมันน่าเกลียดที่สุดแล้วนะฮะโกโจโอ้ ใครมันอยู่ไหนวะ โยละอีก อืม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  เตะเลยเพื่อนปีนขึ้นทำไมอ่ะ เย้ท็อปซิบูรี่ อะไร อะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ได้เลยท็อปซิบูรี่จัดให้เอ่อโกโจอิจิโกะนะฮะมันเป็นซังเกสึนะฮะและมันเป็นซังเกสึ อืมระวังนะซังเกสึพี่แรงนะโอเคโอเค ไอ้เดสกาเทนโชไม่โดนว้าวก็จะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมคือมันฟาดพื้นแต่มันโดนหลายคนได้ไง ยูจิก็ โคคุเซนแล้วก็อะไรวะมีอีกท่าหนึ่งปะเราลองกับไซตามะตรงนั้นนะฮะ ทำอะไรได้ อ๋ออ๋อ headbutt อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองมันมาแล้วนะท่านผู้ชม โออกโตจิอ่าจะอารมณ์แบบประมาณมี dodge attack แล้วก็ speed เพิ่มขึ้นยี่สิบแล้วก็คลิกใครสักคนเพื่อนี่จะประมาณไหนวะลองดูดิ อืมจิ้มแล้วก็แค่นั้นนะ ไอ้ dodge ได้ไหมมันต่อยมันจะต่อยเราไหมมันมูดามูดามูดาอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยมันลอยของหมดเลย ยาวโหดแล้วไงไอ้ดีองดีโอนะฮะตัวซื้อวะ นี่ไงวาร์ปไกลนะเว้ยอือล่วงไปแค่นั้นแหละน้องอ่าเอ้ยโทจิประมาณนี้อิทาจิเป็นไงวะเนี่ย stun เหรอลอง stun แค่นี้นะบาคุโกล็อกล็อกแล้วนะฮะ วินไม่กี่รอบเองนะฮะท่านผู้ชมบาคุโก นี่ล่ะ กด F ก็คือระเบิดประมาณนั่นแหละมันบินไม่ได้นะตัวเนี้ยเออนอกจากปล่อยระเบิดออกจากมือแล้วก็ประมาณนั้นแหละที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะเพื่อนเดี๋ยวเราช่วย วิส <laughs> นารุโตะวินนะเดวิดว่าท่านผู้ชม unlock เลยเจ็ดร้อย coin จะมี Reflect Booster แล้วก็ Click Someone to Shoot เฮ้ย ใช่เหรอ ตัวมันโหดอย่างนั้นเลยเหรอไม่น่าซิกมาเนี่ย <laughs> น่าเกลียดมากเลย ลูฟี่วะ เฮ้ยเอ็งว่า ใครบอกให้วาร์ปมาไอ้น้อง เฮ้ยมันต่อยกันนะท่านผู้ชมโอ้ยอย่าทำกันเพื่อน อย่าทำกัน อย่าทำกันเลย โอ้โห ปุ๊บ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 นี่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  ยิงโป้งนะฮะล่วงเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงกูใจเย็นเพื่อนเราพวกเดียวกันนี่สุคุนะท่านผู้ชม let's go Cleave and Dodge Attack อู้มี Dodge Attack ด้วยวะท่านผู้ชม เฮ้ย นี่หลบเลยเฮ้ยหลบไม่ได้ skill F
実際に起こる真実に到達することは。
นี่ตัดเลย กระจอกมากนะท่านผู้ชมซูนะแล้วก็ดีโอนี่ไงเนี่ยคีระนะฮะคีระมันวางระเบิดได้นะท่านผู้ชม ได้ชิโอบังคุดัน เฮ้ย ตลกเหรอฮะ ไม่ติดเหรอเออเนี่ยเพิ่งติดไอ้โจโรโน่นะ นี่ไงนะโจโรโน่มันมีดีโอด้วยคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะอะไรวะน่ะจะดักเขาแต่โดนตัวเองดักด้วยเดวิดไปแล้วซูนะไปแล้วคีระไปแล้วคีระก็แบบว่าวางขี้นั่นแหละนะท่านผู้ชมวางขี้แล้วก็รอให้คนมาเหยียบแถวนั้นแล้วเราก็รอกดระเบิดอ่ะ นี่ไง โอ้ <laughs> คีระไปแล้วดีโอดีโอมันแค่หยุดเวลาท่านผู้ชมหยุดเวลาแล้วก็มูดามูดามูดาเออเดี๋ยวใช้ใส่ให้ดูนะอย่างที่เมื่อกี้ที่ผมโดนนะเราจะใช้หาผู้โชคดีสักคนนะโกโจคนนี้ก็ได้นะ อืมโทษทีนะพี่ไม่ได้แค้นต่อใครหรอกแต่พี่ <laughs> มูดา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  นี่ไง กระเด็นปะ โย่ กูเป็นคนตกเออไม่ใช่โกโจที่เป็นคนเป็นคนตกเออแล้วก็คีรัวก็วินฮะอันนี้ผมแนะนำให้เล่นคาชิโมะดีกว่าคาชิมอนวิ่งไวกว่านะมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่รอดูดิก็สปีดอะ สำไหนไว้ไอ้ก็สปีดพันนั้นอะก็ในอนาคตก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆแล้วตัวละครนะครับท่านผู้ชมครับลองดูดิอะ นารุคามิว่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยนี่แหละบังคับได้อยู่ไอ้คาชิโมะตอนกดแล้วมันแบบบังคับแทบไม่ได้เลยท่านผู้ชม จริงจังชิโดริซัมวันแล้วก็คุไนคุไนเหรอเออลองดูดิถึงปะตรงนี้ถึงปะ โอ้ยเอาวะมีคนช่วยวะเฮ้ยโอ้โหโคเซน นี่ไงอุ้ยคามุยเฮ้ยคามุยเลย เป็นตัวขี้โกงจัดเลยแล้วก็ F F ยังไง F อุ้ย กิ๊ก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  อีผมว่าท่า F มันเท่นะท่านผู้ชมกดแช่พันปากษาแล้วก็รอแบบกิ๊ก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 โย่ เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้น้องอ้าวไม่แก้แค้นละ นี่ขโมย ขโมยขโมยลูฟี่ กิวไม้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลิฟไอ้ลิฟนี่มันจะแกะมันจะนี้ว่ะท่านผู้ชม ขโมยเลย <laughs> รู้อย่างไกลเลยเดี๋ยวลองใช้ใส่ลูฟี่ดู วิ่งโคตรไวนะโคตรโคตรน่ากลัว เมื่อกี้เห็นมันวิ่งหนีกันปะท่านผู้ชม เอามาโกคูมานี่ เอาช็อตเอาช็อตช็อตช็อตนี่ขามุยใส่เลยมันแค่ช็อตเองเหรอโอ้เสียดายว่าพันปักษาค่อนข้างขี้ตะเกียนแล้วก็ตัวนี้ใช้คาถาไม้ก็รีวิวไปแล้วนะโอเคครบบททุกตัวแล้วนะครับนะก็โชคดีนะฮะสำหรับใครที่จะมาเล่น map นี้นะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับ map นี้นะโอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับบ๊ายบายจ้ะ